พาร์ทผมฟูมาก สวัสดีนะครับโอ้ผมฟูมาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่งเลิกงานจากคอนเสิร์ตมาถึงบ้าน พาร์ทหัวฟูให้ หัวฟูมาก ได้ไหมครับ เพิ่งเลิกจากงานคอนเสิร์ตก็เลย จับได้กุญแจรถ ได้กุญแจรถก็เลย นี่เลยนะครับ ออกมา ร้านนิดนึง